เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้สวยบรรยากาศดีเลยทีเดียว พร้อมอยู่ด้วยนะครับ วิวทุ่งนา บ้านอย่างสภาพดีอยู่นะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน สวยสภาพดีเหมือนใหม่ บนพื้นที่ ห้าสิบเก้าจุดแปด ตารางวาครับเกือบ หกสิบ วา มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง แล้วก็ยังแถมแอร์ให้ สอง ตัวด้วย บรรยากาศตัวบ้านร่มรื่นตามนี้ครับ เหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อน วิวทุ่งนากว้างไกลครับ สุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว แต่ไม่ไกลแหล่งความเจริญนะครับ อยู่อาศัยได้ใกล้แหล่งความเจริญด้วย ไม่กันดารอยู่อาศัยได้จริง จอดรถในบ้านได้สองคันครับ กับหน้าบ้านได้อีกสองคัน ด้านหลังเป็นวิวทุ่งนา เพื่อนบ้านเป็นมิตร หมู่บ้านสงบร่มรื่น มีร้านค้าร้านสะดวกซื้อไม่ไกลจากตัวบ้านครับ ใกล้ตลาด ใกล้วัดดอนใหญ่ สวยๆอย่างนี้นะครับ ใกล้แหล่งความเจริญด้วย ผูกเปนอนนั่งชมทุ่งกันได้ที่หลังบ้านนี่เลยครับ สุดชิลครับ ดูภายในตัวบ้านครับ สะอาดกว้างขวาง สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ด้วยครับ มีมาให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ด้วย สวยๆอย่างนี้ครับ ขายเพียง หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเอง บ้านสวยเจ้าของขายเองราคาดีแน่นอนครับ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่น บาท ก็มีบ้านพร้อมที่ดินเป็นของตัวเองได้แล้วครับ ห้าสิบเก้าจุดแปด ตารางวา ตีเลขกลมๆก็ หกสิบ ตารางวาครับ พิกัดอยู่ลำลูกกาคลองแปดนะครับ หลังนี้ท่านใดกำลังมองหาบ้านโซนนี้อยู่สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้านก็สายตรงเข้าไปได้ครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลยครับ หมู่บ้านสะอาดเงียบสงบร่มรื่นครับ ถนนใหญ่เดินทางสะดวก ตัวบ้านสวยสภาพดีพร้อมอยู่ ท่านใดสนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ